เพราะระบบระบอบที่ผมออกแบบใหม่นี้ ทำให้ประชาชนกลายเป็น ตัวรัฐบาลเองหรือเป็นผู้ปกครองตนเอง ดังนั้นประชาชนแต่ละท่าน จึงมีมูลค่า ไปในตัวนะฮะ มูลค่าที่มีนี้ที่นี่ตีเป็นมูลค่า เท่ากับทองคำ คนละ200 บาท ก็ขึ้นอยู่กับว่า ราคาทองคำ ในวันที่จะ ตีค่ากันขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งไหน ตอนนี้มา 26,000 แนวโน้มก็น่าจะไปถึง 30,000 ดังนั้นผมจึง ตั้งตุ๊กตา ตัวเลขไว้ที่ 30,000 นะฮะ 30,000 บาท คูณ 200 236 ก็เท่ากับว่าประชาชนแต่ละคนมีมูลค่า ท่านละ 6 ล้านบาทนะครับอันนี้ตั้งเป็นตุ๊กตาหมายว่าตุ๊กตาตัวเลขที่มีมูลค่าสูงนะครับ6ล้านบาท ถ้าอย่างต่ำก็คนละ2ล้านบาทนะก็จะมีให้เลือกอยู่3 step ก็คือ2ล้าน4ล้านกับ6ล้านก็แล้วแต่ นะฮะ คราวนี้ผมมาตั้งตุ๊กตา6ล้านนะฮะ ก็เพื่อให้เห็นตัวเลข สวยๆงามๆกันนะครับ เมื่อประชาชนรู้ว่าตัวเองมีมูลค่าแล้วเนี่ย คนไทยก็จะพลิกเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็ไม่ใช่เป็นแบบคนไทยที่เป็นคนไทยตุกปลอม คนไทยเลื่อยเปื่อยคนไทย อะไรที่เป็นอยู่เงี้ยที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยก็จะปรับตัวเป็นผู้มีคุณภาพนั่นเอง นะฮะ แบบนี้ เราก็จะมา เรียนรู้กันนะว่า เมื่อประชาชนมีมูลค่า6ล้านบาทแล้วมันมีผลอย่างไรกับประเทศ นะครับ ผลของมันก็คือว่ามีเงินมหาศาลเข้ามาในประเทศนั่นเอง นะครับ และเงินที่เข้ามาเนี่ย มันก็ต้องแปลงเป็นเงินดิจิตอลนั่นเองเพราะเราอยู่ในยุคดิจิตอลนั่นเอง ก็จะกลายเป็นเงินดิจิตอลบาทนะฮะ เงินดิจิตอลบาทนี่มัน เป็นเงิน ที่รัฐจะต้องควบคุมดูแลนะฮะเพราะประชาชนเป็นตัวรัฐบาลเองนะฮะ เงินที่ เข้ามาหรือพิมพ์เข้ามาเนี่ย มันต้องมีที่มาที่ไป นะและเราเป็นตัวรัฐบาลเอง การที่เป็นรัฐบาลเองนั้นเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง มันจึงไม่ใช่เป็นรัฐบาลที่มาสอดส่องมาเอาเปรียบอะไรประชาชนอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่นะครับ กลายเป็นรัฐบาลที่มาดูแลต่างหาก เข้าถึง ประชาชนไปที่ไหนทำอะไรเป็นอย่างไร ก็เพื่อที่จะดูแลคอยพิทักษ์ คอยเตือนนะคอยเตือนนะครับว่ากำลังทำอะไรอยู่เป็นอะไรจะเผชิญอะไรเจออะไร นะฮะคอยปกป้องพิทักษ์นะครับก็ขอให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่เป็นรัฐบาลที่มาจาก พรรคใดพรรคหนึ่งนะที่มาล้วงลูกเราอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับท่านอาจจะรังเกียจนั่นเป็นเพราะว่า โลกยังไม่เคยมีประชาชนปกครองตนเองไงนั่นก็เลย มีไอเดียนี้ฝังหัวกันอยู่เพราะนั้นก็แจ้งให้ทราบว่า ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัว แต่มันก็ตรงข้ามต่างหาก รัฐได้รู้ว่าอ๋อท่านใช้เงินอย่างไรไปอย่างแบบไหนอย่างไร ท่านไปตกยากลำบากเงินติดขัดตรงไหนอะไรเงี้ยรัฐมีหน้าที่มาคอยช่วยอยู่แล้วอะมาช่วยมาดูแลมาปกป้องพิทักษ์ไม่ให้เงินท่าน สูญเสียตกหรือหายไปอีกอย่างก็คือเป็นการควบคุมประชาชนให้เป็นพลเมือง ดีไม่ใช่พลเมืองร้ายใครๆก็อยากเป็นพลเมืองดีทั้งนั้นนะครับถ้าเป็นพลเมืองร้ายจะเป็นยังไงรู้ไหมฮะ ก็ ระบบใหม่ประกาศว่าประตูทุกประตูนะเป็นของรัฐหมด ประตูทุกประตูนะฮะแปลกไหมฮะ เป็นของรัฐหมดนะครับ และประตูทุกประตูเนี่ย นะฮะ มันจะบอกสถานะประชาชนเลยเวลาใครเดินผ่านตรงไหนหรือไปไหนมาไหน นะรัฐรู้ตรงที่ประตูนี่แหละรู้ได้หมดนะครับ แล้วผนัง นะผนังบ้านก็จะเป็นการพูดคุยติดต่อกับรัฐได้เลยนะครับท่านพูดคุยโต้เถียงถามได้เลยถามที่ผนังอ่ะเพราะผนังมันจะมีไมโครโฟน มันแปลงคำพูดของท่านเป็นเทคแล้วเทคมันก็จะ AI มันจะรู้เองว่าท่านถามอะไรแล้วมันจะไปตอบออกมาให้ท่าน นั่นแหละครับเป็นโลกใหม่ และไอ้ผนังก็คือจอใหญ่จอยักษ์ทุกบ้านมีนะ คือระบบใหม่ทุกคนมีบ้านใหม่บ้านหลังใหม่บ้านหลังใหม่นี้ มีจอใหญ่จอยักษ์เลยนะครับทุกห้องมีจอไว้ติดต่อกับรัฐเป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วสงสัยอะไรสอบถามได้เลย รัฐก็จะอธิบายได้เลยนะครับ อันนี้คือภาพที่ฉายเห็นนะฮะเห็นแบบนั้น นะเพราะฉะนั้นการที่รัฐรู้ไปหมดว่าท่านทำอะไรอยู่ที่ไหนเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นการ คุ้มครองดูแลนั่นเองนะครับ เขาไม่ได้มา อะไรล้วงอะไรในความลับท่านมากมายนะครับ แล้วก็การที่ประชาชนมาเป็นรัฐเองเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว เราจะไม่มีข้างแบ่งข้างกันเช่นอันนี้เป็นของรัฐบาลอันนี้เป็นของประชาชน มาล้วงลูกประชาชนอะไรเงี้ยสิทธิหายไปแต่มีหน้าที่ที่ต้องดูแลรัฐ ซึ่งเป็นข้อถกเถียงต่อไปนี้จะไม่เป็นข้อถกเถียงแต่กลายเป็นว่าประชาชนนั้น รับผิดชอบรับผิดชอบนะรับผิดชอบ ไม่ใช่เป็นการลำบาก แต่เป็นการรับผิดชอบที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ก็ยอมสูญเสียอะไรบางอย่างเพราะเรามาทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ไง เป็นตัวรัฐเองเลยมันก็ต้องสูญเสียบางอย่างอย่างสมัครใจอย่างตั้งใจเพราะรัฐนี้เป็นรัฐของฉันเองเป็นอย่างนั้น นะความรู้สึกมันจะเป็นคนละเรื่องกันนะเพราะเราอยู่ ยุคประชาชนปกครองตนเองไม่ได้อยู่ในยุค เสือสิงห์กระทิงแรดมาเป็นผู้นำประเทศไม่ใช่ นะฮะ ไอ้การที่เสือสิงห์กระทิงแรดมาเป็นผู้นำประเทศนั่นแหละครับที่ท่านกลัวกันนั่นแหละ มันต่อไปไม่มีอีกแล้วนะเอาละ เมื่อทราบว่าไม่มีอีกแล้วก็มาดูว่าการเงินของท่านจะเป็นอย่างไร นะครับ การเงินในระบบดิจิตอลนั้น มันก็จะมีอยู่4อย่าง5อย่างที่จะต้องลด นะแล้วต้องทำให้เป็นเงินดิจิตอลก็คืออย่างที่1ก็คือ ลดการพิมพ์เงินพิมพ์กระดาษพิมพ์เหรียญอย่างเงี้ย และเหรียญนี่มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันอย่างผมเป็นคนแรงงานผมต้องไปแลกเหรียญขี่มอเตอร์ไซค์ต้องไปกรมบัญชีกลางไปแลกเหรียญอย่างเงี้ยเจ้าของธุรกิจธุรกรรมอยู่ๆก็มาเสียเงินในการที่จะใช้เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10เพราะมันต้องแตกต้องจ่ายมัน ไม่มีก็ธุรกิจก็เดินไม่ได้ก็ต้องผลิตเหรียญขึ้นมาเหรียญไม่พอก็ต้องไป แลกอย่างเงี้ย ไปที่กรมบัญชีกลางผมก็ต้องไปแลกอยู่ นั่นคืออุปสรรคปัญหาอย่างนึง นะครับ แล้วก็แบงก์อีก แล้วมันเป็นเชื้อโรคด้วยมันก็ควรที่จะลดตรงขั้นตอนยุ่งยากนี้ไปเสียนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเงินดิจิตอลนั่นเองเป็นเงินตัวเลข ต่อมาที่สองที่ต้องลดนะฮะ ก็คือลดเงินเฟ้อได้ไงไอ้นี่สุดแสบ เพราะเงินเฟ้อนะมันทำให้คนจนอย่างพวกผมเนี่ย ไม่สามารถจะซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรได้เลยเพราะไม่สามารถจะไล่ล่า เงินเฟ้อได้เงินเดือนอะไรได้มันไม่สามารถแซงเงินเฟ้อได้ไง มันเงินเฟ้อมันสะสมมาทุกๆปีอ่ะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องใช้ดิจิตอลบาทเพื่อลดให้เงินเฟ้อลงหายไปนะครับต่อมา ลดอีกอันที่3ก็คือ เป็นการควบคุมของรัฐนั่นเองรัฐจำเป็นต้องควบคุมดูแลเงินทั้งการแลกเปลี่ยนด้วยเป็นผู้ที่ควบคุมเงิน นะฮะมันเป็นเรื่องปกติ ประชาชนดูแลควบคุมเงินเพื่อไม่ให้เกิดอะไรไม่เกิดการพวกนอกคอก พวกนอกกฎหมายพวกทำผิดพวก ค้าของเถื่อนอะไรเงี้ย นะเราก็คงเข้าใจความหมายนะครับคือรัฐต้องดู ดังนั้นต้องเป็นเงินดิจิทัลนะฮะเพราะเงินดิจิทัลมันดูได้ทั่วถึงหมด ต่อมาอันที่4ที่จะต้องลดลงไปก็คือ ลดไอ้ ความ ซับซ้อน ที่เราต้องซื้อของในยุคใหม่ นะครับ ของยุคใหม่นี่มันซื้อทางออนไลน์มันจะไป แบบเดิมมันโลกคงไม่กลับ คงจะไปทางออนไลน์กันมากจะมีน้อยอ่ะเพราะนั้นมันจะลดความยุ่งยากตรงนั้นไป นะครับเงินก็จะจ่ายกันเป็นดิจิตอลออกไป ไม่ต้องไป แบบเดิม ถ้าแบบเดิมก็จะไปอยู่ใน เมืองสมถานิยม คือเมืองย้อนยุคอ่ะเพราะว่าในระบบผมจะมีเมืองย้อนยุค คือคุณไม่ต้องมาใช้ ระบบเงินของโลก มันจะกลับไปสู่การใช้เงินของยุคโบราณ นะเป็นสิทธิ์ของเมืองเลยนะฮะ เมืองไหนอยากจะมีวิถีชีวิตแบบนั้นก็ใช้วิถีชีวิตแบบนั้นไปเลย เมืองโบราณ นะฮะเป็นแบบนั้น อันนั้นไปดูรายละเอียดจะสนุกอะไปอยู่เมืองโบราณท่านเบื่อเมือง ทันสมัยก็ไปอยู่เมืองโบราณได้นะครับ ส่วนที่ 5 นั้นก็เป็นการ ลดขั้นตอนการแปล เงินต่างสกุลกัน เงินต่างแพลตฟอร์มกัน มันจะลดความยุ่งยากเมื่อใช้ดิจิตอลบาทแล้วนะครับเพราะนั้น 5 อย่างนี้มัน เป็นสิ่งที่ ต้องเกิดในโลก AI เราก็ต้องเตรียมตัวเสียไอ้เงินของเรา 6 ล้านมันจะถูกแปลงเป็นเช่นนั้นนะครับ ทีนี้ เงิน มันจะไปถึงประชาชนอย่างไรนะเงินจะไปถึงประชาชนอย่างไรก็ ถ้าทุกคนส่งสิทธิ์ตัวเองอ่ะ นะหนึ่งเสียงเนี่ยหนึ่งเสียงส่งมา เป็นใบแสดงเจตจำนงไปให้ที่วัด วัดเขาก็รู้ว่าอ๋อเสียงจริงมาจริง วัดก็จะออกให้ ไม่มีการโกหกไม่มีการหลอกไม่มีการเมคนะ วัดก็ต้อง เป็นความบริสุทธิ์นะเสียงมาจริงเลยนะครับ จากวัดเชื่อถือได้นะครับ เพราะนั้นก็จะได้เสียง 40 ล้านเสียงจริง40 ล้านเสียงจริง ไอ้เสียง 40 ล้านเสียงเวลามาจริงมันก็คือคำสั่งจริงนั่นเองของประชาชนนะฮะสั่งเปลี่ยน ยุคสมัยเปลี่ยนมันได้หมดเลยมันเป็นคำสั่งประชาชนนะครับ ไม่ต้องไปกลัวทหาร ไม่ต้องไปกลัวรัฐบาลอีกต่อไป ไม่ต้องไปกลัวพรบพรบพรกอะไรไม่ต้องเลย เพราะประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย มีความจำเป็น ต้องใช้กฎหมายระดับ Supreme Law ประกาศออกมา ไอ้พรกพรบอะไรของทหารของ นายกไม่ความหมายต่ำศักดิ์ต่ำชั้นของประชาชนเนี่ยศักดิ์สิทธิ์กว่านะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือความจริงความถูกต้องที่ประชาชนไม่รู้ ก็ดูเสียว่าประชาชนนั้นหนึ่งเสียงของท่านอ่ะ มันทรงพลังมาก แล้วท่านจะเก็บไว้ทำไม ผมอยากจะถามหน่อยว่าท่านจะเก็บเสียงสงวนเอาไว้ทำไม เก็บเอาไว้แล้วก็ถูกเขาหลอกให้ไปเลือกโจรใส่สูทอยู่ดีอ่ะ แล้วก็ไปยกอำนาจให้โจรใส่สูทโจรใส่สูทก็ไปเล่นกันก็วนอยู่ในวงจรเก่าอีก ก็มาซ้ำเติมท่านชีวิตท่านก็ไปไหนไม่รอดก็เป็นทาสโลกยุคใหม่อยู่เนี่ย แล้วก็ส่งมอบมรดกบาปนี้ให้กับลูกหลาน โอ้ท่านเป็นผู้ที่ไม่น่าเคารพเลยนะครับ ไม่น่าเคารพเลย ไม่ใช่คนไทยด้วย น่ารังเกียจน่ารังเกียจผมรังเกียจมาก ดังนั้นหนึ่งเสียงของท่าน ต้องส่งมาที่ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก ในยุค AI นี้เพื่อที่จะสร้างราชธานีใหม่ในยุคนี้ก็ต้องเรียกว่าสร้าง ชาติมหาอำนาจใหม่เป็นชาติมหาอำนาจด้านกัลยาณมิตรนั่นเองมันเป็นบทบาทหน้าที่ของประเทศไทยที่จะต้องเป็นชาติมหาอำนาจด้านกัลยาณมิตร และการที่เป็นชาติมหาอำนาจได้มันก็ต้องมี3 step 3ขั้นตอนก็คือ1ควบคุมเงินนะ ควบคุมเงินในการไหลเวียนแลกเปลี่ยนทั้งหลายนะครับ2ควบคุม ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายที่ต้องออกมาเพราะเงินมันมหาศาลก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ทั้งหลายมารองรับนะครับแล้วก็เทคโนโลยีเราไม่ใช่เจ้าของเทคโนโลยีหรอกแต่ว่าเนื่องจากเรามีเงินเนี่ยเงินที่เรา แปลงมาจากประชาชนมนุษย์ทองคำเนี่ยแล้วแปลงเป็นเงินดิจิตอลบาทเนี่ย เงินมากมายมหาศาลนี้เราสามารถที่จะจ้างองค์ความรู้ต่างๆมารวมกันที่ประเทศไทยเพื่อ ตั้งเป็นฐานผลิตเลยอย่างเช่นหุ่นยนต์อย่างเงี้ยผมก็กำหนดว่าทุกบ้าน นะก็ตีว่ามี10ล้านบ้านอ่ะ10ล้านบ้านหุ่นยนต์10ล้านตัวก็โอ้โหมหาศาลแล้ว แล้วก็หุ่นยนต์กองทัพอีกล่ะหุ่นยนต์บริการอีกล่ะ นะฮะ เอาเป็นว่า เอาสัก40ล้านดีไหม40ล้านหุ่นยนต์ มันก็เยอะแยะเลยอ่ะ นะฮะ40ล้านหุ่นยนต์มากมายมหาศาล ดังนั้นประเทศไทยเป็น ผู้ผลิตหุ่นยนต์ humanoid robot แค่นี้ <laughs> ก็เป็นอุตสาหกรรมใหญ่แล้วแล้วก็รถยนต์เหมือนกันเราก็จะผลิตรถยนต์รถประจำตัว เป็นรถประจำตัวนะฮะ รถเก๋งที่ใช้ทั่วไปนี่ เราจะรังเกียจที่นั่งซ้ายขวาเนี่ยเพราะว่ามันกินพื้นที่ เราจะลด เป็นรถเฉพาะตัวเพราะนั้นก็จะรถมันจะลดลงไปเหลือแค่80เซนกับ1เมตรแค่นั้นเองจะวิ่งบนถนนมันทำให้หลบหลีกกันได้ง่ายแล้วไม่กินพื้นที่มาก และมันเป็น format ใหม่ของโลกที่ประเทศไทย สร้างขึ้นมาเป็นรูปแบบของไทยเรียกว่ารถไทยอีกประเภทหนึ่งนะครับ อันนี้แล้วระบบจราจรก็เป็นระบบจราจรใหม่นะครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีนี้ เราก็ค่อยเรียนรู้และอีกอย่างหนึ่งผมอยากจะทำเหลือเกินไอ้เทคโนโลยีนี้มันทำได้หรือเปล่า ก็คือ ไอ้บอลลูนอะบอลลูนที่มันลอยอะนะฮะ คนไทยเรียก พยมยานอย่างเงี้ยนะฮะพยมยาน กับบอลลูนที่มันลอยเป็นเรือเหาะนะฮะ ถ้าเราติดเจ็ต มันจะเป็นอย่างไร ผมกำลังออกแบบใหม่ผสมผสานอยู่คือผมจะต้องสร้าง เครื่องบินน่ะ มันผสมจะเรียกเครื่องบินก็ไม่ใช่เรียกพยมยานก็ไม่เชิงเอาผสมผสานกันน่ะออกมาเป็นยาน อากาศยานอะไรสักอย่างที่ ไม่ต้องการวิ่งเร็วฮะต้องการวิ่งแค่ 300-400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองแล้วก็บินระยะต่ำ เพื่อชมวิวเป็นยานเพื่อชมวิวเห็นวิวเห็น นั่งไปชมวิวไปท้องพื้นของมันเป็นกระจกใสอย่างเงี้ยนะครับ บินไม่สูงบินระดับต่ำนะครับเพื่อชมวิวไงแล้ววิ่งแค่3 33 300 400แค่นั้นเองอ่ะ คือไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมายไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไรกันถ้ารีบร้อนก็เป็นเครื่องบินก็แค่นั้นเองอันนี้ไม่ใช่เครื่องบินไงมันเป็นระหว่าง ตรงเนี้ยผมอยากผลิตขึ้นมาแล้วก็มันก็จะเป็นการขนส่งสินค้าด้วย สินค้าก็จะขนส่งตรงเนี้ยมันก็จะไปด้วยความเร็ว เราทำเป็นแค่ความเร็ว100หรือ200ก็ได้นะหรือ150ก็ดี มันไปเร็วรถไฟอ่ะ <laughs> เร็วรถไฟนะ เพราะฉะนั้น มันก็ควรที่จะพัฒนาตัวนี้ เมื่อเร็วกว่ามันสามารถไปได้ทั่วโลกเลยคนไทยก็จะกลายเป็น เนี่ย เจ้าขนส่งทางอากาศชั้นต่ำมีอากาศชั้นต่ำนะ อันนี้ผม อยู่ในโปรเจกต์อยู่แล้วนะเพราะว่าผมต้องไปคุมไอ้10ปฏิวัตินะ10ปฏิวัติไอ้อันหนึ่งมันก็คือการสร้างเมืองกับ ยานยนต์นั่นเองนะครับนะมันก็ยานยนต์ก็จะมีทางบนทางบกทางน้ำทางอากาศก็อยู่เนี่ยแหละครับอันนี้เป็น งานที่ผมต้องไปดู ต้องไปรังสรรค์สร้างขึ้นนะครับ เอาละก็คงเข้าใจเรื่อง ตัวท่านทุกท่านเป็นมนุษย์ทองคำแล้วก็ ต้องพิมพ์เงินออกมาคนละ6 ล้าน อย่างต่ำ2 ล้าน แล้วเงินนั้นก็เป็นเงินดิจิตอลหมดนะครับช่วงแรกๆ ก็มีเงิน กระดาษออกมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเน้นเป็นดิจิตอลเป็นส่วนมากแล้วเงินมันจะพิมพ์มาเป็น แบ่งเป็น4ตอน สมมติ6 ล้านเนี่ยแบ่งเป็น2 ปี2 ปีแรกจะเป็นปีละ2 ล้านทุกคนจะได้คนละ2 ล้าน2 ล้านพอปีที่3 4ได้ปีละ1 ล้าน1 ล้านก็จะเป็น6 ล้าน เพราะฉะนั้น2 ปีแรกปีแรกเนี่ย ได้คนละ2 ล้านเนี่ย1 ล้านมันจะอยู่ในประเทศไทยอีก1 ล้านไปลงทุนทั่วโลกหมด ลงทุนทั่วโลกหมด ทีนี้ดีลที่เราไปตกลงต่างประเทศก็คือ ดิจิตอลบาทนั่นเองตกลงกันแล้วเงินมันก็จะเข้าไปในประเทศเขา ก็แปลงเป็นสกุลเงินเขาก็ได้นะครับก็เรื่องอันนั้นเป็นเรื่องของการไปแปลงกันอีกทีนะครับแต่ว่าเงินมันเข้าไปประเทศเขาแน่อย่างแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วธนาคารแห่งประเทศไทย หลังวันที่24มิถุนา63เนี่ย นะฮะ หลัง24มิถุนา63นะฮะก็เตรียมตัวที่จะพิมพ์เงิน ดิจิตอลบาทของไทยเนี่ย มันควรจะ launch ออกมาสัก เดือนไหนดี สัก หลังจากนั้นคือถ้าสามารถทำได้เร็วนะฮะ ก็24มิถุนาได้เลยประชาชนจะดีใจมาก happy มากเลย นะอย่างช้าก็ กรกฎามิถุนาและกรกฎาสักเดือนหนึ่งก็น่าจะได้ ประชาชนก็ได้มีเงิน นะพอมีเงินแล้วเนี่ยหรือเงินออกมาแล้วมันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจ SME วิสาหกิจชุมชนอะไรโอ้โหมีเงินแล้วคราวนี้ผลิตกันเต็มที่เลย นะครับ อย่าทิ้งช่วงนานทิ้งช่วงนานแล้วเดี๋ยว มันจะฟื้นยากนะเพราะฉะนั้นต้องรีบ ผลิตกันเลยรีบต่อเนื่องเลยนะเศรษฐกิจต่างๆกระตุ้นเศรษฐกิจ GDP จะขึ้นแบบโอ้โห ที่เราคิดว่าติดลบ10มันน่าจะ บวก10อะนะครับเป็นแบบนั้นเพราะต้องสร้างเมืองหลวงใหม่ไอ้การสร้างเมืองหลวงนี่มันโอ้โหสารพัดทุกอย่างผลิตมาเมืองหลวงจะเอาไปกินหมด5เมืองนะแล้วยังสร้างเมือง รอบจังหวัดใหญ่ๆอีก20จังหวัด โอ้แล้วคนก็ออกมาอยู่ข้างนอกหมด พูดง่ายทุกคนตอนนี้สมัครเป็นพลเมืองของเมืองใหม่ได้เลยสมัครเลยฮะเพราะท่านจะมีบ้านพร้อมที่ดินมีอาชีพมี ยานยนต์มีเงินทุนสำรองเตรียมรอไว้แล้ว เริ่มต้นไปเป็นคนแรงงานก่อนเป็นคนแรงงานนี่แหละครับแต่ว่าได้ค่าแรงสูงมากเลยนะครับเพราะใช้ระบบทุนบรรจรได้ค่าแรงมากแล้วก็เงินก็ เอาไปเข้าไอ้ คือการระดมทุนอ่ะมันมี สมมติสร้าง4ปี นะฮะไม่ต้องรอดอกเบี้ยที่นี่ดอกเบี้ย รวดเดียวเลยไม่ต้องรอ4ปีปีเดียวปีแรกได้เลยไอ้3ปีหลังก็ เป็นเรื่องทางงบประมาณที่มันจะไปจ่ายกันทีหลังแต่ว่าไอ้คนที่ ระดมเงินเอาเงินเข้ามาก่อนเนี่ยมันจะได้ไปก่อนแล้วนะเป็นแบบนั้น อันนี้ก็ เป็นเรื่องการระดมเงินแต่จริงๆเงินที่ออกมาได้คนละ1 ล้านเนี่ยมันก็เยอะแยะเต็มประเทศแล้ว <laughs> เต็มประเทศเลยนะคือ ถ้าพิมพ์ครั้งแรกเนี่ยคนละ2 ล้าน 50 ล้านคน นะฮะ ก็เป็นเงิน เป็นว่า1 ล้านคนแล้วกัน50คนก็มีเงินอยู่ในประเทศไทย50 ล้านล้านบาท ต่อปีอย่างเงี้ย มันเยอะแยะที่จะสร้างสรรค์ประเทศไทยใหม่ขึ้นมานะครับ เอาละก็คงเข้าใจแล้วนะฮะว่าเม็ดเงินจะ ไปอย่างไรมาอย่างไรนะครับเมื่อเข้าใจแล้วเห็นเงินแล้ว เห็นความมั่งคั่งของประชาชนแล้วประชาชนอยากทำอะไร ก็ทำได้มีเงินตั้งเยอะแยะนะครับ ดังนั้นก็เตรียมตัวเรียนรู้โลกใหม่ รับผิดชอบเงิน ทุกคนต้องเรียน หนังสือพูดง่ายเรียนใหม่ พูดง่ายเหมือนเป็นเด็กเรียนใหม่ เรียนหนังสือใหม่ ก็คือประเทศไทยเกิดใหม่ก็เหมือนเราก็เป็นเด็กเรียนก็ป.1 ใหม่เงี้ยป.1 ป.2 ป.3 เรียนรู้โลกคราวนี้เรียนรู้ โลกยุค AI โลกดิจิทัลเรียนรู้ใหม่ทุกคนเรียนหมดไม่ว่าจะ อายุ60ไปแล้ว70ไปแล้วก็ต้องเรียนใหม่หมดเลย เพราะเงิน เพราะท่านได้เงินไปท่านต้องไปดูแลเงินไง ถ้าดูแลไม่ได้ ถูกออกนอกประเทศเลยนะครับมันเป็นกฎแบบใหม่ เชิญไปอยู่อีกประเทศหนึ่งเลยไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะครับอย่างนั้น ก็หวังว่าคงไม่มีใครทำตัวเป็นแบบนั้น ที่นี่ใช้หลักคิด ในการตีมูลค่าประชาชน จากการทำ การเมือง ระดับโลก ด้วยการทำ4เหตุการณ์ปรากฏ กับ ประกาศปฏิวัติ 10 เรื่อง ของประเทศไทย นะฮะสองส่วนนี้ ส่วนแรก4เหตุการณ์ปรากฏ เป็นการทำการเมืองระดับโลกครับ4เหตุการณ์ปรากฏ อย่างที่1ก็คือ การประกาศใช้ระบบระบอบการปกครองของพระพุทธเจ้านะครับ ด้วยการติดธง ธงนี้ เป็น ธงระบอบธรรมาธิปไตยแล้วต่อไปจะเป็นธงชาติไทยใหม่ อันเนี้ย ติดทั้งบ้านทั้งเมือง ให้ทั้งโลกได้รู้และตื่นรู้ว่า ศาสนาพุทธมีระบบระบอบการปกครองตนเองที่เรียกว่าธรรมาธิปไตยที่ยังไม่ได้นำมาใช้ โลกใช้อยู่2อันเท่านั้นเองคือ โลกาธิปไตยกับอัตตาธิปไตยแต่ธรรมาธิปไตย ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้ ประเทศไทย จะประกาศใช้เพราะคิดระบบการปกครองขึ้นมาได้แล้ว การที่เอาระบบธรรมาธิปไตยมาใช้ จะต้องไปคิดระบบฮะ และระบบนั้นต้องดีกว่าที่เราก็ใช้อยู่3ระบบก็คือระบบ รัฐสภาระบบประธานาธิบดีและกึ่งผสม ประเทศไทยจะประกาศใช้ระบบที่4ของโลก นั่นแหละครับ คือเหตุการณ์ ระดับโลกคือการทำการเมืองระดับโลกของประชาชน ซึ่งไม่เกี่ยวกับรัฐบาลปัจจุบันนี้เลย และไม่ใช่หน้าที่อะไรของรัฐบาลปัจจุบันจะมา ขอใช้คำภาษาที่โกนะ อย่ามาเสือกนี่เรื่องของประชาชน ประชาชนจะทำการเมืองระดับโลกรัฐบาลอย่ามาเสือก ทหารด้วยก็อย่ามาเสือก ประชาชนทำของประชาชนเองเป็นเรื่องของประชาชน เป็นเรื่องประชาชนคุยกับประชาชนจะทำการเมืองระดับโลก ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยวกับทหาร แต่เมื่อทำแล้วต่างชาติเชื่อมั่นนั่นแหละ ต่างชาติเชื่อมั่นนะฮะ เมื่อต่างชาติเชื่อมั่นแล้วการพิมพ์เงินมันเกิดไงเมื่อการพิมพ์เงินเกิดถามว่ารัฐบาลหาเงินมาได้ไหม นะฮะ6ไอ้จำนวน300 ล้านบาทหรือจะ100 ล้านบาทหรือจะ200 ล้านล้านบาทหรือ300 ล้านล้านบาทก็แล้วแต่ เป็นเงินที่ประชาชนสร้างขึ้นมาเอง ด้วยการทำการเมืองระดับโลก4เหตุการณ์ปรากฏนั่นคือเหตุการณ์ที่1เหตุการณ์ที่2คือส่งไปแสดงเจตจำนง นะครับแจ้งให้ ทราบว่า ประชาชนมีเจตจำนงก็คือเจ้าของประเทศเจ้าของอำนาจอธิปไตยจะสั่งเปลี่ยนระบบระบอบเปลี่ยนยุคสมัยการปกครองนะครับเข้าสู่ยุคการปกครองแบบใหม่ ที่เป็นการปกครองที่ใช้หลักมนุษยธรรมปกครองของโลก มันทำให้โลกนั้นเปลี่ยนยุคสมัยไปด้วยแต่ประเทศที่เริ่มต้นก่อนคือประเทศไทยนะเป็นแบบนี้ นะครับ อันที่3ก็คือจัดตั้งสหพันธ์เทศาภิบาลตำบลทุกๆตำบล นะครับ มีสหพันธ์เทศาภิบาลตำบลเกิดขึ้นอปท.ยุบนะฮะยุบตัวเองดูงานผมแล้วต้องไปยุบตัวเองนะครับประกาศยุบตัวเองไม่ยุบตัวเองประชาชนก็ประกาศเองได้ประกาศไอ้องค์การ ท้องถิ่นมหาอำนาจ และถึงเวลาอปท.จะทำงานเลือกตั้งประชาชนไม่ไปเลือกตั้งอปท.ก็ตายเองโดยอัตโนมัติ <laughs> แบบนี้มันไม่รู้จะ ทนงหรือ ปฏิปักษ์มีปฏิปักษ์กับประชาชนไปทำไมนะอปท.ถ้าคิดเป็นก็ ยิงเท้าตัวเองทันทีนะประกาศตัวเลยนะครับ เป็นไม่เอาแล้วอปท.ก็คือยิงเท้าตัวเองอะ แล้วประกาศเป็นท้องถิ่นมหาอำนาจ ของขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสินมหาราช ยุค2นะ นั่นคือข้อที่3ข้อที่4ก็ถ้าเผื่อมีการจัดเลือกตั้งนะมีการจัดเลือกตั้งก็ไปทำปรมาณูโหวตโนทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่นเพื่อเป็นหลักฐานว่ามันจบยุคสมัย ไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไปแล้วมันสูญพันธุ์พูดง่าย เสร็จแล้วก็ถ้าไม่มีการจัดเลือกตั้งก็จัดการสถาปนาระบบใหม่ขึ้นเลยจัดงานเฉลิมฉลอง10วัน10คืน ระดับโลกรู้จักหมดเพราะว่าศิลปินทั่วโลกจะมาร่วมฉลอง10วัน10คืนนี้ นะ ไอ้เหตุการณ์ปรากฏเนี่ยมันปรากฏต่อเวทีโลกทั้งอันที่1หาเงินได้ โดยประชาชนในหาเงินนี้เองได้ นะฮะถ้ามองประชาชนเป็นมีทุนคนละ2ล้านบาทก็จะมีเงินเข้าประเทศ100ล้านล้านบาทนะ ถ้าเผื่อมองประชาชนเป็น มีมูลค่า4ล้านบาทนะฮะ เงินก็จะเข้าประเทศถึง200ล้านล้านบาท อย่างเงี้ยไอ้เงินล้านล้านบาทเนี่ยตั้ง100หรือ200 300ล้านล้านบาท รัฐบาล กับทหารเนี่ย หาเงินไม่เป็นหาเงินไม่ได้สร้างเงินไม่ได้เพราะว่าต่างชาติเขาไม่ได้เชื่อมั่น เขาเชื่อมั่นประชาชนที่ทำการเมืองระดับโลกไง มันจึงพิมพ์เงินได้ไง เสร็จแล้วเชื่อมั่นไอ้สี่อันเนี้ยนะฮะ เสร็จแล้วสี่อันนี้แล้วเป็นก้อนแรกก้อนที่สองก็คือ เชื่อมั่น10ปฏิวัติประเทศไทยที่ประชาชนประกาศ นั่นหมายว่าเหมือนเป็นนโยบายแห่งรัฐที่มันนิ่งอ่ะ มันนิ่งไปตลอดเลย10ปฏิวัติเนี่ย เมื่อเขียนย่อให้เข้าใจง่ายจะเป็นเรียก4แพลตฟอร์มนั่นเอง4แพลตฟอร์มมันก็คือนโยบายแห่งรัฐที่มันนิ่งไปตลอดมันไม่ต้องมาอาศัยรัฐบาลหรือพรรคการเมืองไหนมาเสนอนโยบายแห่งรัฐอีกต่อไปแล้วไม่จำเป็นไม่มีความจำเป็นหมดยุคหมดสมัย ประชาชนไม่ได้อาศัยนโยบายแห่งรัฐของพรรคไหนเลยนะประชาชนประกาศเองนี่ไงประกาศ10ปฏิวัติ <laughs> มันเป็นมาตรฐาน ไปตลอดเลย10ปฏิวัตินะครับดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องมาอาศัยพรรคการเมืองอีกต่อไปแล้วมันจะจบยุคจบสมัยไง เมื่อจบยุคจบสมัยการเลือกตั้ง ทหารไม่รู้จะไปหนุนใคร นะไม่มีใครให้หนุนไม่ เป็นเห็บไม่มีหมาให้เกาะ <laughs> แล้วก็ตายไปเองอะนะหมามันตายไงเห็บก็อยู่ไม่ได้ก็ตายไงก็เหมือนกันนะฮะ ก็คงเข้าใจความหมายนะครับว่ากองทัพไทยก็ต้อง มีวันสิ้นสุดหมดยุคหมดสมัยนั่นเองตายไป นี่คือสัจธรรมโลกย่อมมีการเปลี่ยนแปลงปัจจุบันมาถึงยุคมันแล้วนะครับ ก็ ต้องรีบน้อมรับโดยเร็วยิ่งเท้าตัวเองอย่างรวดเร็วนะครับเป็นแบบนั้น จะง่ายสะดวกกว่านะครับ อันนี้ก็มาแจ้งให้ทราบว่าท่านอาจจะสงสัยว่า ประชาชนเอามีเงินมีมูลค่าได้ไง นะฮะมูลค่ามาจากการทำการเมืองระดับโลกนะถ้าคุณยังเล่นการเมืองตามประเทศไทยอยู่เนี่ยคุณจะวนกันอยู่อย่างเงี้ยทะเลาะกันไม่เลิกลา แตกแยกกันไม่รู้จักจบสิ้น แล้วมันจะเป็นคนไทยจริงๆได้ยังไง ฮะมันเป็นไม่ได้ดังนั้น ก็ต้องมาทำการเมืองระดับโลกเพราะเราไม่ได้อยู่ประเทศเดียวในโลกนี้เราอยู่ทั้งโลก ฮะแล้วก็ทำ วางแพลตฟอร์มการเงิน วางรากฐานที่จะเป็นชาติมหาอำนาจเตรียมเป็นชาติมหาอำนาจได้แล้วในรัชกาลที่10นี้เป็นต้นไปนะเพราะว่าพระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยาก็วางลิขิตไว้แล้ว ก็ทำสิ แล้วจะมาเซ่อซ่าติดกับดักวงจรทำไมอยู่ไอ้แบบอย่างเงี้ยนะฮะไร้สาระกันมาก นะครับหวังว่าคงเข้าใจแล้วนะครับว่า มูลค่าประชาชน มาจากไหนมาจากการทำการเมืองระดับโลกด้วย4เหตุการณ์ปรากฏและยืนยัน10ปฏิวัติประเทศไทยเป็นนโยบายหลักแห่งชาติตายตัว ต่างชาติเขาเห็นความเชื่อมั่นเห็นการกระทำประชาชนทำจริงเกิดความเชื่อมั่น และทำดีลตกลงกันแล้วว่าจะทำการค้าขายกัน สกุลเงิน ก็เกิดขึ้นโดยการพิมพ์เงินนั่นเอง เป็นมูลค่าของประชาชนมาจากตรงนี้ จะได้หรือไม่ได้ก็ทำไปก่อนฮะได้ไม่ได้ทำไปก่อนนะฮะเป็นแบบนี้ หวังว่าคงเข้าใจกัน แล้วนะฮะไม่เข้าใจก็ต้องอาศัยศิลปินทั้งหลายมาช่วยทำเพลง ที่ผมสร้างขึ้นมาเป็นงานดนตรีพื้นบ้านวิสัยทัศน์ก็มาร่วมกันอธิบายให้เข้าใจแต่ละภาคภาคใต้ก็ว่าอธิบายแบบสไตล์ภาคใต้ภาษาภาคใต้ทางเหนือก็สไตล์ทางเหนืออีสานก็อีสานภาคกลางก็ภาคกลางสี่ภาคนี่แหละครับมาร่วมกัน กับงานดนตรีพื้นบ้านวิสัยทัศน์ ของแอดธรรมาธิปไตย ก็ คลิปนี้จบแค่นี้ฮะโอเคครับสวัสดีครับ